เอาละค่ะวันนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่าตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่ง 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 ยังไม่พร้อมกันเลยแสดงว่าเด็กๆไปกันคนละปั๊บสองปั๊บใช่เปล่า หนึ่ง นั่นแน่ยังมีลูกหลงเขาเรียกว่าลูกหลง ทำอะไรก็ไม่ทันเพื่อนเปาะแปะเปาะแปะใช่ไหมคะเอาใหม่ค่ะตบมือหนึ่งครั้ง น่ะเห็นไหมคะยังมีลูกหลงอีกแล้ว ลูกหลงก็คือลูกของคุณครูแต่ว่าเป็นลูกตัวเล็กๆอาจจะโตเท่ากับลูกไก่ก็ได้นะคะใช่ไหมคะเอาใหม่ ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่ง ยังมีเปาะแปะเดี๋ยวให้ออกมาเต้นระบำไดโนเสาร์นะคะ เอาใหม่ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่ง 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 แล้วนั่งตัวตรงเอาละวันนี้ เรามีอะไรน่ารักน่ารักมานำเสนอนะคะวันนี้คุณครูมีรถ ไม่ใช่รถตุ๊กๆนะคะเป็นรถค่ะรถไปดูกันเลยรถคันแรก ใครอยากจะได้บ้าง อยากได้ไหมคะ คุณครูขออนุญาตนะคะเคลื่อนไหวนิดนึงค่ะอันนี้คือรถคันแรก ไหนใครอยากจะได้รถคันแรกบ้าง มีส่วนลดด้วยนะพี่ตั้มสนใจไหมคะ ไม่สนใจนะคะนักเรียนไปทางสนใจไหมคะรถคันแรกของคุณครู เอาไม่มีตังค์ <laughs> ไหนใครอยากได้รถคันแรกยกมือ ปลายทางสนใจไหมคะ เอามือลง เขาเรียกว่ารถอะไรคะเนี่ย ให้ดูก่อนนะคะอันนี้คือรถคันแรกน่ารักมากใช่ไหมพี่ตั้ม ชอบไหมคะพี่ตั้มเขาชอบนะ พี่ตั้มเขาบอกว่าไม่มีตังค์นะคะไม่มีตังค์แต่กำลังสะสมนะคะสะสมสตังค์นะคะวันละบาทใช่ไหมคะวันละบาทต่อไปค่ะเพราะคนที่บ้านให้มาวันละ10 บาทนะคะต่อไปค่ะก็เป็นรถคันแรกอยู่เหมือนกันน่ารักมากนะคะ รถคันแรกค่ะ สนใจไหมคะไหนใครสนใจรถคันแรก โอ้โหสีอะไรเอ่ย สีเขียวต่อไปนะคะอันนี้บรรลบเขาขอจองไว้นะคะ ต่อไปก็เป็นรถคันแรกเหมือนกัน ไหนใครสนใจคะ ไหนใครสนใจรถคันนี้ เป็นรถคันแรกเหมือนกันสีอะไรคะ สีแดงเอาละค่ะวันนี้มีรถอยู่3คันนะคะถ้าใครที่ตั้งใจเรียนตั้งใจตอบคำถามคุณครูมอบให้เลยรถคันแรกนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมคะลูกน่ารักมากเลยอ่ะนักเรียนคิดว่ารถทั้ง3คันนี้มีน้ำหนักไหม มีน้ำหนัก นะคะน้ำหนักนี้เท่ากันหรือเปล่าลูกจากการสังเกตเท่าไหมเท่าไหม ไหนใครคิดว่าน้ำหนักของรถทั้ง3คันนี้หนักเท่ากันยกมือสิ ไม่มีเสียงตอบรับนะคะแสดงว่าเด็กๆนั้นวิเคราะห์ได้ นะคะแต่ว่าจะถูกต้องหรือเปล่าอ้าวใครคิดว่า รถทั้ง3คันนี้ มีน้ำหนักที่แตกต่างกันอ้าวยกมือสิ ขอเสียงปลายทางนะคะช่วยโหวตกันเข้ามานะคะโหวตกันเข้ามาหน่อยนึงเอาละค่ะรถทั้ง3คันนี้ล้วนแล้วแต่มีน้ำหนักทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่า รถสีอะไรเอ่ยรถสีอะไรคะที่มีน้ำหนักหนักที่สุดเลย อ้าวกลุ่มที่1ให้ตอบสีให้ตอบสีสีอะไรคะ เอาละค่ะปนัยเขาบอกว่าสีเขียวรถสีเขียวเนี่ยต้องมีน้ำหนักมากแน่ นะคะหนักกว่ารถคันอื่นๆอ้าวกลุ่มที่2แล้วคะ สีม่วงอ้าวปลายทางปลายทาง สีม่วงส่วนใหญ่ก็จะสีม่วงสีม่วงแล้วทำไมถึงไม่เลือกสีแดงมั่งล่ะลูก เพราะอะไรคะความคิดของเด็กๆเพราะว่ามัน เป็นไง อ๋อเบาบางมันจิ๋วใช่ไหมเป็นรถที่มีขนาดเล็กไม่แน่นะรถคันเล็กอาจจะมีน้ำหนักหนักกว่ารถคันเบิ่มมาเทิมก็ได้ อันนี้นะเราต้องพิสูจน์กันด้วยการใช้อะไรเอ่ยการใช้อะไรคะ การใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายๆนะคะและที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องมีการเลือกหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักของรถทั้ง3คันนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถตกลงกันเลือกหน่วยกลางกันได้สำหรับหน่วยกลางในวันนี้คุณครูได้เลือกสรรกันมาแล้วนั่นก็คืออะไรเอ่ยไปดูกันเลยค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ อะไรคะเขาเรียกว่าอะไรคะ เอาช่วยตอบหน่อยใครตอบได้เดี๋ยวให้รถทั้ง3คันเลยนะเขาเรียกว่าอะไรลูก เรียกว่าแหวนแหวนแล้วไม่เห็นใส่นิ้วของคุณครูได้เลยอะคะเนี่ยไม่เห็นมันใส่ได้เลยคะเขาเรียกว่าอะไรลูก ลูกอะไรคะ อ้าววันลบช่วยตอบ ลูกบอล ลูกแก้ว ลูกหิน ลูกคิดครับเอาปรบมือให้กับพี่ตั้มค่ะ เดี๋ยวพี่ตั้มไม่ต้องเก็บสตางค์นะคะคุณครูให้รถคันสีเขียวนะคะเพราะว่าพี่ตั้มเหมาะนะคะ เหมาะที่จะขับรถคันสีเขียวในอนาคตนะคะเอาละค่ะเราไปดูวันนี้คุณครูใช้ลูกคิดเป็น หน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักของรถทั้ง3คันเห็นไหมคะไม่ต้องเอารถไปชั่งบนกิโลหรือไม่ต้องเอารถไปชั่งบนตราชั่งน้ำหนักนะคะเราใช้หน่วยกลางค่ะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเอาล่ะคนแรกเลยเอาชินุชาออกมาค่ะ เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย เราก็คงใช้เวลากันไม่นานนะคะลูกเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณครูได้นำเสนอไปแล้วนะคะเอาหยิบรถคันแรกของหนูใส่ลงไปในเครื่องชั่งสองแขนนะคะ เสร็จแล้วลองหยิบหน่วยกลางซึ่งคุณครูใช้ลูกคิดค่ะทีละ1หน่วย หนึ่งเพื่อนช่วยนับนิดหนึ่งค่ะ8ให้ดูเครื่องชั่งนะคะให้ดูหน้าปัดนะคะหน้าปัด ต่อไปค่ะ12ให้ดูแขนนะคะดูแขนของเครื่องชั่งแล้วก็ดูหน้าปัด เท่าไหร่คะ รถ คันสีม่วงหนักเท่ากับลูกคิด กี่ลูกคะ ยังไม่ได้กรรมการเขาบอกว่าต้องเพิ่มลูกคิดไปอีกเป็นเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ รถคันสีม่วงมีน้ำหนักเท่ากับลูกคิดซึ่งคุณครูใช้เป็นหน่วยกลาง กี่ลูกคะ กี่ลูกกี่ลูกเมื่อสักครู่นี้กี่ลูก เท่าไหร่คะ15ลูกนะคะ15ลูกต่อไปปรบมือให้เพื่อนก่อนนะคะ ต่อไปคนที่ตัวเล็กที่สุดในห้องเรียนค่ะเด็กชายวงศธรค่ะวงศธรออกมานะคะ คนนี้แหละตัวจิ๋วนะคะแต่ว่าเขาน่ารักนะคะเอาละค่ะ น้องตัวจิ๋วหรือว่าน้องตัวเล็กของคุณครูนะคะ เอาละค่ะลองชั่งน้ำหนักโดยใช้หน่วยกลางในที่นี้นะคะก็คือลูกคิดหยิบรถคันสีเขียวค่ะ เอาละค่ะโอ้โห ดูซิจะตรงกับใจของใครหรือเปล่านะคะว่ารถคันสีอะไรที่หนักที่สุดเอานับเลยค่ะใส่ลงไปลูก เพื่อนๆช่วยนับนิดนึงค่ะ เอาละค่ะเอาละค่ะ อ้าว10พอหรือยังคะ พอยังคะอ้าวยังนะคะกรรมการบอกว่าต้องเพิ่มลูกคิดอีกหนึ่งเป็น เท่าไหร่คะ รถคันสีเขียวมีน้ำหนักเหมือนกันแต่หนักเท่าไหร่คะ คุณครูใช้ลูกคิดทั้งหมด11ลูกนะคะเป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักของรถคันสี เขียวอ้าวปรบมือให้คนตัวเล็กที่สุดในห้องเรียนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคนที่ น่ารัก นะคะผิวพรรณผ่องนะคะ จำมั่มค่ะนั่นก็คือมิสเตอร์จอห์นส์อ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ้าวจอห์นส์จอห์นเอาละค่ะน้องจอห์นนะคะ ก็จะมาชั่งน้ำหนักของรถคันที่3คันที่1ผ่านคันที่2ผ่านแล้วคันที่3ล่ะหนักเท่าไหร่อ้าวหนักเท่าไหร่นะคะรอลุ้นกันเลยค่ะ ใช้หน่วยกลางซึ่งเป็นหน่วยเดียวกันนั่นก็คืออะไรลูกคิดนั่นเองนะคะ อ้าวลองดูนะคะนักเรียนปลายทางลองลุ้นกับเพื่อนนะคะ สำหรับปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะมีเครื่องชั่งสองแขนกันอย่างง่ายๆนะคะคุณครูลองให้เด็กๆฝึกนะคะในเรื่องของการใช้หน่วยกลาง เอาละค่ะพอดีไหมคะ พอดีไหมคะลูกพอดีแสดงว่ารถคันสีแดงนี้มีน้ำหนักเท่ากับลูกคิดกี่ลูกเอ่ย8ลูกนะคะ8ลูกอ้าวเด็กๆสรุปได้หรือยังเอ่ย สรุปได้ไหมคะ สรุปว่ารถคันที่มีน้ำหนักหนักที่สุดคือรถคันสีอะไรเอ่ย คันสีม่วงเห็นไหมคะเด็กๆสังเกตหน้าปัดนะคะหน้าปัดสังเกตแขนทั้งสองข้างของเครื่องชั่งจะเสมอกันถ้าสิ่งของทั้งสองสิ่งนะคะนั้นมีน้ำหนักที่เท่ากันตอนนี้เราใช้หน่วยน้ำหนักนะคะซึ่งเราเรียกว่าหน่วยกลางซึ่งไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนั่นเองค่ะในการชั่งน้ำหนักของสิ่งของนั่นก็คือรถทั้ง3คันนะคะเอาละค่ะถามน้องจอห์นมิสเตอร์จอห์นส์ ถามนิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะถามน้องจอนค่ะน้องจอนถามน้องจอนถามเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆตอบคุณครูได้หรือเปล่าลูก สีม่วง รถสีอะไรที่มีน้ำหนักเบาที่สุด แดงนะคะสังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากอะไรคะที่คุณครูใช้เป็นหน่วยกลางนะลูกเมื่อสักครู่นี้ สังเกตได้จากอะไรเอ่ยที่คุณครูใช้เป็นหน่วยกลาง สังเกตจากกลุ่มที่หนึ่งขอเสียงค่ะ
เยี่ยมมากน้องวรวิทัยคนเก่งนะคะเขาบอกว่าสังเกตจากการใช้ ลูกคิด เป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักของรถทั้ง3คันซึ่งรถทั้ง3คันนั้นแต่ละคันมีน้ำหนักที่เป็นยังไงคะ ไม่เท่ากันเลยสักคันเดียวเห็นไหมคะบางทีอาจจะมีน้ำหนักเท่ากันก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่สิ่งของแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเอาละค่ะวันนี้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของการใช้หน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักซึ่งไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะเมื่อเข้าใจกันแล้วหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูมีแบบฝึกนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึก คิดลองทำนะคะ ฝึกคิดลองทำค่ะ ให้เวลา